สวัสดีค่ะ อาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นก็นะคะ ขอบคุณอีกแล้วนะคะ
ปลาเผาเนาะ
ขอบคุณคุณเจ้าขานะอ่ะบอกชื่อเลยเนาะ
อ่าพี่เจ้าขาขอบคุณมากครับตอนแรกจะให้กัปตัน
นี่ป้าพา อ่า แต่ว่ากัปตัน
พักอยู่
ไม่มา
พักอยู่ไหนกัปตัน
บ้านพี่มนา
อยู่บ้านพี่มนา
แต่พรุ่งนี้น่าจะมาหาพวกเราอยู่อ่าใช่ใช่
พรุ่งนี้มาเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะบนดีกว่า
ก็จะมีปลาเผาสองตัว แล้วก็ผลไม้สองอย่าง นะคะ น้ำชาถ่ายดูไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้างบนกันต่อนะคะลืมถ่ายตอนเปิดค่ะพี่น้อง อ๋อชิมแล้ว
เปิดใหม่กันเลย
อดใจไม่ไหว
เปิดใหม่กันเลยวะ
เปิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดแล้วก็เปิดเลย อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยอร่อยอยู่ค่ะอร่อยอยู่ มีสองอย่าง
หนังหนัง
สามอย่างเลย โอ้ยแกเอบมีช้อนด้วย
คนหนึ่ง
<laughs> ลืมถามเขา
ยืมให้ทำได้นะหนู
อืมยืมได้ยืมได้เพราะว่ามันมีที่ล้างจาน ไม่มีเลยเปิดดูทุกตู้เลยใช่ไหมเหรอ
ไม่มี
ข้างล่าง
ไม่มี
สี่อันนะมีชั่วโมงยังดูครบแล้ว โอ้ย หิวจ้ะตอนเที่ยงกินข้าวหน่อยมันไม่ค่อยหิวข้าว แต่พอเย็นแล้วมันก็จะหิวทำไมไม่กินข้าวโอ้ยไม่มีจริงค่ะ โอ้
ต้องมียืมเนาะ
ต้องไปยืมใช่ใช่เราไม่รู้เนาะ เราคิดว่าจะมีอยู่ข้างบนว่าเราเห็นซิงค์ล้างจานมันมีไงกะว่ามันมีอยู่แล้วในตู้ แต่ที่ไหนได้ไม่มีค่ะไม่มี
มีก็กิน
อ่ะ
ไม่ยืมไม่ได้ไปเนาะ
อืมเอาตกลงจะไปยืมอ่ะแกไปคนเดียว นี่ให้ไปด้วย
ไม่หรอก
คนเดียวก็ได้เนาะ
อืม
อืมแล้วก็เคาะประตู ตกลงจะไปยืมนะคะพี่น้องไม่ไหวอ่ะ เป็นน้ำลายไหล <laughs> อยู่ตอนตอนเที่ยงกินข้าวน้อยหน่อย
แล้วเป็ดก่อน
เอา นี่จ้ะ มีผลไม้ด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ช่วยเหลือพวกเรามาตลอดเนาะทุกท่านเลยค่ะทุกท่านเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาต่อค่ะมาต่อโอ้ยไม่เห็นหัวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหงายหัวนิดนึง ถ่ายคลิปต้องเห็นหัวนี่โอ้ย บอกเลยค่ะว่า เหมือนมาฮิน มันฮันนีมูนมาฮันนีมูน
อันนี้มูนอันนี้
โอ้ย อุตส่าห์จะพูดแบบอืมดูดีแต่พูดผิดมาค่ะมาค่ะ
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผาสงสัยจะหมดละสองตัว
อืม
เขาฝากมาให้ขอกัปตันก็ก้าวเนาะทีมนั้นเนาะ
วัด
แต่ทีมนั้นไม่มาจ้ะเสร็จทีมนี้ค่ะทีมนี้ กินจ้ะ
อืม
ชอบชอบอย่างน้อยก็เนาะ ก็จะอร่อยกว่าเนื้อแต่ก็แล้วแต่ชอบอ่ะ
นี่อะไร
อืม ก็รู้สึกว่ากัปตันกับทีมเก้าปอแล้วใครพี่มนาก็ไปนอนบ้านพี่มนา บอกว่าที่ที่พักตรงนี้บอกว่าเต็มมั้งโทรไปถาม เราโทรไปถาม ซีฟู้ดอร่อยป่ะ
อืม
เหรออันนี้อร่อยกว่าเหรอ
ไม่รู้เลยกินดู
อ้าว แล้วแต่คน นี่ค่ะ รู้มากค่ะกินข้าวในห้องนอน ที่บ้านนี่กินไม่ได้นะกินข้าวในห้องนอนอ่ะ อืม มีแอปเปิลด้วยนะ แอปเปิลกับฝรั่ง อย่างละสองผง ถูกใจมากผลไม้ ฉันว่าเขาสั่งมาถูกกันแหละเราในคนละตัวเลย
อืม ไอ้ปลาทับทิมมันอร่อยกว่าปลานิลเนาะ
อร่อยดิปลาทับทิมอร่อยกว่าแล้วแพงกว่าด้วย
อืม
อันนี้เป็นปลาทับทิมนะพี่น้องนี่ดูเนื้อแกเอง หวานเจี๊ยบ เลยนะคะ
ต้องห่อต้องห่อเมี่ยง
อืมดูดนิ้วหน่อยได้ก็อย่าว่ากันเด้อ อร่อยอร่อยเนาะไปกินที่ไหนก็อร่อยเนาะเมี่ยงปลาเผา
อืม
ก็มันอร่อยเพราะว่าเนื้อปลามันหวานอยู่แล้วเนาะ
อืมอร่อยเลย
เหรอ
อืม
สีเขียวอร่อยอ่าจัดไป นี่ไว้ตรงเนี้ย
อืม
นี่เป็นขยะละ อืม ไม่ได้ แล้วขนมจีน อ่ะอร่อยละอร่อยเข้ากันแล้วอร่อย ดูเวลากี่นาทีแล้ว
อืม กินเหมือนผู้ดีจะไม่อร่อย กินเหมือนไม่ซับ
มันกินแบบมุมมาม
อืม
ในหลังกล้องจะมุมมามกว่านี้อีกนะ <laughs> เอาแบบไปกินแบบนี้จ้ะ กินแบบนี้แหละ
นะ
กินแบบใช้มือมันก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
เหมือนสมัยก่อนกินข้าวแบบใช้มือมันก็จะอร่อยอ่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะคนเรา อืมแต่ว่าเนี่ยอร่อยกว่า น้ำจิ้มที่นี่อร่อยน้ำจิ้มที่นี่เผ็ดสีเขียวเผ็ดนิดนึง
เดี๋ยวเตรียมตัวที่สองกันนะครับ หน่วยตัวแรกยังไม่พอ
โอ้ยดีนะกัปตันมากัปตันมานี่เราไม่อิ่มแล้วไม่ใช่ มีเท่านี้เราก็อิ่มเท่านี้แล้วจ้ะแต่ที่นี่มาสองตัวเนาะถ้าไว้พรุ่งนี้มันก็ไม่อร่อยจ้ะ เราก็เลยต้องจัดให้มันหมด อืมครับ เนื้อปลาอร่อยมาก เนื้อปลาแบบหวาน อุ้ย อืมไม่ใช่ หิวค่ะข้าวเที่ยง กินนิดเดียวไม่หิวข้าว เบื่อข้าวแต่ว่ากินกับอืมอันนี้ก็แปลกฉันเบื่อข้าวฉันกินกับ <laughs>
อืม
อืม อร่อย อยู่ที่ไหนเนาะ
ระวังหน่อยกล้างติดคอ
อืมหกนาทีละ สักหน่อยสักหน่อย เผื่อไม่พอ กินโชยสักหน่อยจ้ะอืมดูเนื้อแกเอ้ยขาวจั๊วะ ก็เอ้ยนานแล้วเนาะที่เรากินปลาเผาเราก็กินแต่ปลานิลเนาะแต่รอบนี้เป็นปลาทับทิมจ้ะ
ขอบคุณ พี่เจ้าขาเลยนะครับ
เรียกน้องเรียกน้องเขาเป็นน้อง
น้องเหรอ
น้องน้อง
ไอพี่นะ <laughs> ผู้มีพระคุณ
เนาะแม้ใครก็ไม่อยากแกงไอซีเนาะ
เรียกพี่ได้ไหม